สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้ก็มีลูกค้าจากเอ่ออำเภอนาจรวยนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับผมได้โทรมาสั่งเครื่อง Magnum อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัดนะครับ เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทครับผม นะครับ แล้วก็พร้อมหาง เอ็น ซี พัดนะครับ หนึ่งสามหนึ่งนะครับ หางของสยามคูโบต้าครับผม เดี๋ยวเรามา ลองเครื่องกันนะครับ ฟังเสียงกันครับ เดี๋ยวช่างด้านะครับ ลองครับ ครับ อ่าติดแล้วครับผม แป๊บเดียว นะครับ นะครับ สี่เกียร์นะครับ เอ็น ซี พัด X นะครับ หางรุ่นนี้เบามากนะครับผม ใช้งานสะดวกสบายครับ เบามากครับผม สี่เกียร์นะครับ สามเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังครับผม จัดส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ รุ่นนี้ครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม เครื่องยนต์ Magnum อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัดครับ ติดไดสตาร์ทครับผม โอ้อย่างแรงครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถาม หรือสั่งจองได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ